แต่ไม่รู้แตงโมหรือ
ไม่อะไร
เลยเข้าไปไหม
หลวงนำเรียนผู้บังคับบัญชาหลวงนำเรียนผู้บังคับบัญชา 1:08 รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บริษัทเบสแตนภายในซอยสุขสวัสดิ์ 76 แยก 6 สุขสวัสดิ์ 76 แยก 6 รับแจ้งเป็นลักษณะของโรงงาน ไหม้อยู่บริเวณด้านในโรงงาน ตอนนี้เพลิงอยู่ระหว่างลุกไหม้แจ้งงานป้องกันจากรถหลวงระยะเวลาเป็น ราม 1 ราม 1 จากรถหลวง
รายงานผู้บังคับบัญชาให้ใช้รางวัล 13 สะดวกสุดครับ
เลยลงน้ำมัน 64 กู้ภัย 2 ว25
องค์กรกู้ภัย 1 25 น้ำมัน 21 กู้ภัย 1 25 และหลวง5รับทราบ
และหลวงบริษัทอยู่ซอยไหน
เลยสามเขาบอกว่าเข้าเซเว่นสามพระพรหมนะเขาบอกว่าเข้าซอยสามพระพรหมโรงงานไม่แตงโมเลยที่หนึ่ง ได้ไหม ประมาณ3เป็น ประมาณ3ประมาณ06 23เปิดจุดหลักเกียรติ และเหลือ กด10ไม่เหรอโรงงาน เม็ดแตงโม 9 5 1 5
กู้ภัย2เข้าซอย76
ผู้ภัย2สุขสวัสดิ์76 3ล้านซ้าย 6ล้านซ้ายเวลานี้ ชีพ 25หลวงคู่2 2ที่ไหนครับ พระพรหมเมืองมีน25 3 ดับเพลิง แล้วหลวง ประมาณ4เนี่ย ทุกคนเงียบก่อนตัดข้อความละมัน4ละมัน4ถึงว่า3เป็น รับแจ้งเบื้องต้นเป็นแค่ลายเพลิงอ่ะ รับแจ้งว่ามีกลุ่มควันในโรงงานครับละมัน4แล้วก็ตอนนี้ควันออกมาข้างนอกแล้วแต่ว่ารับแจ้งจากละมัน5ว่าโรงงานนี้เลิกกิจการแล้วเลยถ้าบอกเป็นโรงงานเม็ดแตงโมนะ ครับ แต่ที่ ลูกข่ายที่ใกล้ว10ลูกข่ายที่ใกล้ว10ที่เกิดเหตุกับมัดหลวง ผมยิบสามจากน้ำร้อน แดง
แล้วมี แต่ละคน รถน้ำบอก
ถึงแล้วเนี่ยเขาแดงมีแต่ตัวใช้รถติดหรือยังเนี่ย
มี7020แล้วสายตรวจอยู่ของ25เหมือนกัน
7020แสงตัวเขตว25
รับหลวง3
แล้วมัน3เนี่ย
อยู่ช่วงไหนอะอยู่เซเว่นต่อนะผมเนี่ย
ทุกคนเงียบหน่อยขอคุยกับลำมัน3หน่อยลำมัน3เข้ามาได้เป็น
อยู่ช่วงไหนอยู่เซเว่นต่อนะผมแล้วเนี่ย ติดแล้วติดแล้ว
ลำมัน3ผมว่า3
ติดแล้วติดแล้ว
รับลำมัน3ไม่ได้01 1114
แล้วมัน3 ว10
ลำมัน3ว่า10
รบ03กู้ภัย1กู้ภัย2เข้า76แยก6เวลานี้
3กู้ภัย1กู้ภัย2สุขสวัสดิ์76แยก6เวลานี้ ลำมัน3จากวัดหลวงที่เกิดเหตุเป็นสภาพเป็นเช่นไรเนี่ย
นัดอยู่ตรงไหน
เลยเซเว่นมาเลยเซเว่นมา
ลำมัน4จากวัดหลวง ลำมัน4ลำมัน1ขอทราบสภาพที่เกิดเหตุเป็น
ช่วงนี้ ไม่15แสงเพลิงนะแต่มีกลุ่มควันหนาแน่นเปลี่ยน
ว15แสงเพลิงแล้วแต่มีกลุ่มควันหนาแน่นถูกต้อง
ไม่มีแสงเพลิงมีกลุ่มควันหนาแน่นอย่างเดียวเปลี่ยนตอนนี้
เราแจ้งลำมัน4กับลำมัน3ว10ที่เกิดเหตุมีลักษณะกลุ่มควันหนาแน่นยังไม่ว15แสงเพลิง มาเดือดร้อนแรง
ไอ้เอ้ยชุดอยู่นู่นว่ะ ใส่ ACB เข้าไป
งานเร่งน้ำยัง รถหลวง1 25ที่เกิดเหตุ รถหลวงแจ้งข้อความรอยเทศกิจ13รถหลวง603เทศกิจ13และรถหลวง603หากใกล้เคียงที่เกิดเหตุรอรับรถหลวง1ได้ไหม
และหลวงดพ03 06กู้ภัย1กู้ภัย2วยี่เอาว10ว10
64ขอว่า3
ดพ03กู้ดพ06 05กู้ภัย1กู้ภัย2ว10ไปใส่ SCBA มาเลย
ต 0306กู้ภัย1กู้ภัย2ว10
ใครใส่ชุดใส่ SCBA มาเลย
นั้น สอง เร่งน้ำเปล่าหรือยังไง 4 แล้วสุเหร่า 25ที่เกิดเหตุ
พี่โพถอยออกมาหน่อย ถอยพัดลมมาหน่อยเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย งัดหัวขึ้น
6เอาขั้นไหนไปเป็น
เยี่ยม โอเค
01ถูกต้องไหม
สถานการณ์ด้านในเป็นไงนัด
นั้นน้ำพอเปล่า
ไม่ให้ปัดเจ้าดับพาน ไปหาจุดต้นเพลิงก่อน และหลวงชุดปฏิบัติการในอาคารว.4ด้านในเวลานี้
4 6 4ครับ64ไม่ได้แต่มา31ถ่ายทอดหน่อย
เอาตะกาวคุยหน่อย
เอาตะเกา ขอตะเกาอันหนึ่ง พันหนา
นั้นน้ำพอเปล่าแรงดันน่ะ
ไอ้นัทเข้าไปหาต้นเพลิงอยู่ ตะเกา SCBA ขอ2คน ใครได้ใส่ SCBA มา
มา 31แล้วหลวง 2ถ่ายทอด64ให้หน่อยฟังไม่รู้เรื่องเลย64แจ้งว่าชุดปฏิบัติการข้างในอาคารได้เข้าไปที่เรียบร้อยเด่น ตามเข้าในอาคาร1ทีม โรงงานร้างเหรอพี่บอย ถูกต้องนะแต่ยังมีคนนะเป็นโรงงานร้างแต่ยังมีคนอาศัยอยู่ รถหลวงคู่212โรงงานร้าง ยกเลิกกิจการแล้วแต่ยังมีผู้อยู่อาศัย
รอ
รถหลวงคู่212คู่ 212บริษัท
ตบ ไหวเปล่าไหวเอามาใส่
หจก
SCBA ก่อน
วิชัย
ประมาณ3
โมดัก ทีมมาในข้อความ เดี๋ยวลูกส่งไป ครับ
ตำรวจประมาณ3
ต้องแบบอะไร
และหลวงขอว่า26สักครู่ขอว่า26สักครู่แล้วมัน3เข้ามา
ที่หนึ่งแจ้งเลยควบคุมได้ไม่ต้องการหน่วยข้างเกียร์สนับสนุน
ขอ15จุดต้นเพลิงแล้วถูกต้อง
ถูกต้องเป็นศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าไหว้เจ้าศาลไหว้เจ้า
นัดหาทางระบายควันออกก่อนควันมันกักอยู่ข้างใน และหลวงกองอำนวยการรายงานเบื้องต้นรายงานเบื้องต้นว15จุดต้นเพลิงว15จุดต้นเพลิงเบื้องต้นเป็นศาลเจ้าช่วงนี้ใช้น้ำหนึ่งหัวฉีดเข้าถึงต้นเพลิงอยู่ระหว่างการระบายควันและความร้อน
เรื่องพัดลมดันลงมาเลยเปิดหน้าต่างแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่อง
พบต้นเพลิงพบต้นเพลิงเป็นศาลเจ้า อยู่ระหว่างเร่งระบายควัน
รับแจ้งพบต้นเพลิงอยู่ระหว่างการระบายควัน
ไอ้เชิง อยู่ในถังส้มหน้ากากอะในถังส้มหมดเลย
ศาลเจ้าอยู่ในตัวนั้น
น่าจะอย่างนั้นนะเป็นครับ
ถูกต้อง
ได้เลย
ศาลเจ้าอยู่ในอาคารไหม ในอาคาร
เนี่ยเปิดเลย หน้ากากอยู่ในนี้หมดเลย
ศาลเจ้าไหว้พระบุรุษของคนจีนน่ะ ศาลเจ้าอยู่ในอาคาร เป็นการไหว้ศาลเจ้านะ ต้อง
เลี้ยงไว้ไม่ต้องใช้แล้ว ฮะ
ของเราเอามา
ไม่เป็นไรเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมดูว่าใช้ไปกี่อันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับเทศบาลอีกทีนึงนะตอนนี้น้ำมันถึงแล้วถ้าพี่ฉีดเข้าไปอีกเดี๋ยวมันจะฟุ้ง
แม่ฉันจะกลับบ้าน
อ๋อจะกลับบ้าน บ้านพี่อยู่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่
นี่
ไม่ผมเอาบ้านเลขที่เท่าไหร่
นี่ แบบนี้
พี่แฟดใช่ไหม
ครับที่
เท่าไหร่นะ
มากี่โมง 78
78 29นะ ตรงนี้หมู่อะไรหมู่ 6เนาะ ขอเบอร์ติดต่อ1คนครับ
081
081
913
913
7349
7349ใช้ถังไม่กี่ถังของเรา
ของเรามา4
4ถังนะโอเค โอเคเดี๋ยวเทศบาลติดต่อไปนะเรื่องถังเคมีนะครับวางไว้นี่เลยไม่ต้องเอาไป นัดข้างในเป็นไง และหลวงกองอำนวยการ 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 และหลวง
อ๋อ
และหลวงยกเลิกยกเลิกหน่วยงานสนับสนุนทุกหน่วยทุกหน่วยช่วงนี้เพลิงสงบเพลิงสงบ
เราแจ้งว่าเพลิงสงบ
เดี๋ยวเอาไปไหน
ได้แค่คำว่าเพลิงสงบ
ดีกว่าเจ้ายุ่งเอากลับดีกว่าเดี๋ยวมันยุ่ง
ไม่เป็นไรเอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวฉันเติมเอง
ผมจุดแล้ว
เดี๋ยวฉันเติมเอง
อ่ะโอเคโอเคได้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้เจ้าของโรงงานอยู่ไหนครับ อ่ะ เฮียขอทราบชื่อด้วยครับ
ผมชลิตฮะเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยคุยนะเดี๋ยว
ชอลออิดรอสลิดนามสกุลครับ
เลิศชัยประเสริฐ
เลิศชัย
ประเสริฐ
ประเสริฐนะครับ ตรงนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
58/1
58/1 นะครับ หมู่ 6เนาะบางจากนะครับ
ครับ โอ้จอย
โอเค
โรงงานเนี่ยเหรอ
มันรับวงจรดี นายกโอ้โหนายกมาแรง
ปอมใช้เปล่า ข้างในใช้เปล่า ลองเข้าไปดูข้างในก่อนดิ
ทางออกอ่ะเปิด
ไอ้นัทเปิดทางออกไปแล้ว
ไม่อะไร
เนี่ยไม่สันเจ้าเนี่ย ไม่สันเจ้า และหลวง1 ว10
แล้วละมั้ง64ได้มั่งได้ยินคำว่ารัดหลวงอย่างเดียว 10รับลง1 ว10 แจ้งรัดหลวง1 ว10
ไอ้เหี้ยขับรถขับคันเขียวมาถึงปั๊บเอ้าชุดอยู่ที่นู่นนี่หว่า
ไม่เดี๋ยวนี้ครับใครมี
ฮะ
ชุดสำรอง
ไม่ใช่ไม่ทันแล้วไงเห็นไอ้นัทไม่เข้าแล้วก็เลยปล่อยไอ้นัทเข้ามอไซค์มาเดี๋ย
มารถไหม
มารถใครอ่ะ
นี่รถใครมาคันแรกไงโกหกไง
อ๋อ เฮ้ยอ๋อเบอร์6มันเข้านู่นมานี่หว่าเข้าวัดชม
เขาขาวจมกันหมดอ่ะ
ผมไม่เข้า76มา
ไม่มาก่อนข้ามมาทางแยกกันไปอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยไปติดรถ10 ล้อเดี๋ย10 ล้อแม่งขวางถนนอยู่ โอ้โอ้โอ้กดหัวลงกันนี้ พี่จะดูไอพี่จะดูไอไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีด
น้ำไฟไม่ขาดนะโอ้โหไอ้โห ไฟมันดับดับ
ไหน ในศาลใช่ป่ะ
ไม่รู้ข้างหลังอะไม่พูดอยู่ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ตูนอ่ะ
โอ้ วางหัวฉีดลง ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือเข้าประตูสีฟ้าไปดูดิอะไรมันช็อตอยู่ข้างหลังนู้นน่ะ
เบเกอร์อยู่ เบเกอร์รู้ไหม มันช็อตเมื่อกี้
เบเกอร์ใช่ป่ะ
ไป เพราะว่าตอนที่ผมฉีดอ่ะพอฉีดเนี่ยหันหัวฉีดกลับมามันช็อตไปแล้ว
เบเกอร์ เฮียครับ เบเกอร์หลักของอาคารอยู่ตรงไหนครับ ข้างในขวานะ นัดเข้าไปปิดเบเกอร์หลักให้ก่อน ไปปิดเบเกอร์หลักไปเลย อันตราย ชุดอยู่นู่น ไอ้เหี้ยขับรถทำไมอย่างดีเลย
ใส่ตัวนี้ก็ยังไม่อีกอ่ะไอ้ยังได้ขับที่ ต้องเอาเปลี่ยนไปอีก ก็ต้อง ตัวใส่เลยของอ่ะ
เผาอยู่นะวะ ไอ้เผา เขียนเลย ระวังไฟนะครับไฟฟ้านะ ใส่รองเท้าธรรมดาเข้ามา หมดแล้วครับมีแค่ตรงนี้ครับ
จ้ามีนะมาทันนะเนี่ย ขอบคุณมากมากที่มาทันเวลา ขอบคุณหลายๆเลย
ดีมันไม่ลงกองนี้ ลงกองนี้ยาว อันนี้ถังของ อันนี้ของเราใบหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งอะ เพราะมันมีของตึกนู้นนะ4 อัน
เขาไม่เกี่ยวเขานี่ตาเอามาจากที่ทำงานหรือว่าแขวนแถวนี้
ไม่รู้เลยพี่เนี่ย น่าจะเป็นของเขาหมดเลย
แขวนอยู่แถวนี้แหละ
ตัวนี้ ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
แล้วหลวงประมาณ3ที่ใดเนี่ยเข้ามาได้แล้วมัน3ลงต้องหรือไม่
ยืนยันเพลิงสงบโดยสิ้นเชิง
พระแดงเบื้องต้นแล้วรับแจ้งว่าควบคุมได้นะอยู่ระหว่างการเคลียร์พื้นที่เป็น
ทราบขอบคุณไม่คนเจ็บ หรือเสียชีวิตนะ
ยังไม่มีเป็นตอนนี้
ทราบขอบคุณ ประแดงจะสรุปเบื้องต้นรายงานประกันเบื้องต้นก่อน
รถหลวง1133
หัว8ได้แล้ว
หลวงรถกู้ชีพ
วัน14จุดเกิดเหตุเวลานี้
กู้ชีพ
ไปเปล่า ครับผม
มีวงหลาบางก็จอดรถฝัง
อ๋อ
หลวงทน1911ทน1911เป็น กำลังรถขอ14ที่เกิดเหตุ35ที่ตั้งครับ ในนามของผู้บังคับบัญชาขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ชน1911กรณีวัติภายในเขต ช่วงนี้นำกำลังว35ที่ตั้ง1147